มาต่อกันที่เรื่องความแบบไฮโซหรูหรา นะคะสำหรับสาวริต้ากับคุณกรณ์นะคะ
เจ้าหญิงชัด
ที่สุดค่ะ ล่าสุดก็ไป private jet กันแล้วนะคะพาลูกสุดห่วงของเขาน้องกวิณท์เนี่ยนะคะ
ๆอืม
ขึ้น private jet เที่ยวต่างประเทศค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ไปกันนะคะ
เออคุณปู่ไปด้วยคือไปกัน่
ใช
ครอบครัวใหญ่เลยเนาะ
คนข้างๆหลานใช่ไหม ถอดคุณกรณ์มาเหมือนกันนะ
อืม
หล่อเชียวนะคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งครอบครัวค่ะ สุดอบอุ่นนะคะสำหรับครอบครัวของนางเอกสาวศรีริต้าเจนเซ่นกับคุณกรณ์ณรงค์เดชลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะคะ น้องกวิณท์วัย1 ขวบค่ะคุณ ไป happy birthday บนเครื่องเลยเหรอ นี่มีเค้ก
เก๋มาก
นะ มีเค้กไปแบบข้างบนเลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะคุณริต้าและคุณกรณ์เพิ่งพาน้องกวิณท์นั่งเครื่องบินส่วนตัวไปเวียดนามกันนะคะทริปนี้เป็นการพักผ่อนกันแบบครอบครัวใหญ่พร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ ครอบครัวนรงค์เดชก็ไปกัน บอกเลยเป็นทริปที่สุดจะอบอุ่นจริงๆ นี่เขาใส่
อือหืออย่างเท่เลย
แว่นเขาเริ่มแบบ นะเริ่มเท่แล้วนะว่าไม่ได้แฟชั่นมานะคะ ส่วนครั้งนี้ถือเป็นการเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกของน้องกวิณท์ค่ะ หนุ่มน้อย enjoy มากๆกับทริปนี้นี่ค่ะถ่ายรูปกับคุณพ่อคุณแม่ตลอดแชะไม่หยุดนะคะ ซึ่งนั่งเครื่องบินส่วนตัวจนไปถึงเวียดนาม มีคุณแม่กับพี่ๆคอยดูแลเล่นด้วยตลอดนะคะทริปนี้ยังเป็นการฉลองวันเกิดให้กับพี่ชายของคุณกรณ์ด้วยนะก็เป็น
อื ม
happy birthday กันไป ขณะที่คุณกรณ์เองเนี่ยยังได้ออกมาเผยคลิป moment ความประทับใจจากทริปนี้ลงอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะแคปชั่นบอกว่ากวิณ first trip ค่ะ ไปต่างประเทศครั้งแรกตัวน้อย happy ประมาณนี้ครับ น่ารักอบอุ่นนะคะ เวลาเราเห็นแบบคุณปู่ก็ยังมีแรงอุ้มหลานเนาะไปเที่ยวกับลูกกับหลาน
อืม ใช่ คุณปู่ชื่นใจมาก
มีความสุข happy กันทั้งครอบครัวนะคะ
อืมค่ะเดี๋ยวก็คงจะมีภาพอะไรสวยๆให้เราได้ติดตามกันประหนึ่งว่าเราก็ไปเที่ยวกับเขาด้วยนะคะ
ดิฉันเกาะล้อไป
<laughs> โอ้โห
เป็นในหนังเลยพี่เอ
โอ้โหสุดยอดเลยอะ action มากอะ
อยากเป็นแบบ 007 007
เห็นภาพเออเห็นภาพมากอะ action สุดๆไปเลย
ค่ะ